เราได้เรียนรู้อะไรจากโควิด สิบเก้า กันหรือเปล่า ผมอยากจะบอกว่าในเรื่องร้ายๆของทุกเรื่องนะครับ ย่อมมีเรื่องดีๆซ่อนอยู่เสมอ จงหามันให้เจอ ในยุคปัจจุบันนี้นะครับ ทั่วโลกต้องเจอกับวิกฤตโควิด สิบเก้า ซึ่งทำให้หลายคนกังวลจิตตก รวมถึงตัวผมเองด้วย ที่มีความกังวลจะออกไปไหนมาไหนก็กลัว แต่อย่างที่บอกไว้ครับว่าในเรื่องร้ายๆ เราก็จะมีสิ่งดีๆซ่อนอยู่เสมอ เราแค่ต้องหามันให้เจอแค่นั้นเองโควิดในครั้งนี้ที่เข้ามานะครับ ทำให้เศรษฐกิจดิ่งลงเหว ทั่วโลกต้องหวาดกลัววิตกกังวลกับวิกฤตโควิดในครั้งนี้ แต่ เราได้พิสูจน์หรือสังเกตเห็นอะไรกันไหมครับ เราได้เห็นงานต่างๆมากมาย ล้มลงและก็ได้เห็นงานอื่นๆที่เกิดขึ้นใหม่ นั่นแสดงให้เราเห็นว่าอนาคตงานที่เราทำอยู่มีความมั่นคงมากน้อยแค่ไหน ในวันที่ทั่วโลกเจอวิกฤตแบบนี้ งานที่เราทำอยู่ในปัจจุบันอยู่ได้หรือเปล่า งานที่เราทำอยู่ในปัจจุบันสามารถเลี้ยงชีพเราได้หรือเปล่า งานที่เราทำอยู่ในปัจจุบันมีความมั่นคงมากน้อยแค่ไหน ในวันที่ทั่วโลกเจอกับวิกฤต ถ้างานเรายังคงอยู่ได้ เรายังพอใช้ ยังพอมี ยังพอกิน นั่นแสดงว่างานที่เราทำอยู่มีความมั่นคงในระดับหนึ่ง แต่ ถ้าในวันนี้เราเจอวิกฤตกันทั้งโลก งานที่เราทำอยู่รายรับเริ่มน้อยลง นั่นแสดงว่าเป็นสิ่งที่บ่งบอกเราแล้วว่าเราต้องทำอาชีพเสริมหรือเปล่า วิกฤตโควิดในครั้งนี้นะครับ มันจะเป็นเครื่องเตือนใจให้กับเราว่าเราอย่าประมาทในการใช้ชีวิต มันจะเป็นเครื่องบ่งบอกว่างานที่เราทำอยู่ มีความมั่นคงมากน้อยแค่ไหน และมันจะเป็นเครื่องบ่งบอกว่าเราควรที่จะหาช่องทางรายได้เพิ่มให้ได้มากกว่าหนึ่งช่องทาง เพราะนั่นคือทางรอดไม่ใช่ทางเลือกอีกต่อไป ในวันที่เราเจอเรื่องแย่ๆนะครับ ขอแค่ให้เราเปลี่ยนกรอบความคิดของเรา จงเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง จงเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วเราจะผ่านมันไปได้อย่างแน่นอนครับ คิดให้ถูกทิศ แล้วชีวิตของเราจะไปถูกทาง แล้วเจอกันในคลิปวิดีโอถัดไปครับ กับผม ฮาม พรพิพัฒน์ สวัสดีครับ